มนุษย์เงือกกินผลไม้ปีศาจแล้วว่ายน้ำได้ไหม และผู้ใช้พลังพิเศษจากผลไม้ปีศาจเนี่ยเขาแพ้น้ำอะไรกันบ้าง สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งที่ช่อง TodayManga ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆแฟนๆชาววันพีชที่ผ่านทางเข้ามาทุกคนด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ผมก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับพลังผลปีศาจเพิ่มเติมสักเล็กน้อยนะครับ เพราะหลังจากที่ผมได้ลงคลิปเกี่ยวกับความแตกต่างพลังผลปีศาจแต่ละสายไปเนี่ย ก็มีคนเขาถามคำถามเข้ามาใหม่มากมายเลย ซึ่งผมก็จะพยายามตอบคำถามให้ได้มากที่สุด โดยในวันนี้ผมก็จะมาตอบคำถาม สามคำถามหลักๆที่เห็นคนถามเข้ามาเยอะที่สุดเลยนะครับ ก็ประกอบไปด้วย ถ้ามนุษย์เงือกเขากินผลไม้ปีศาจเข้าไปเนี่ยเขาจะเป็นยังไง เขายังสามารถว่ายน้ำได้อยู่ไหม และผู้ที่ใช้พลังพิเศษจากผลไม้ปีศาจเนี่ยเขาแพ้น้ำอื่นไหมนอกจากน้ำทะเล และคำถามสุดท้ายที่ผมมองว่าพีคที่สุดเลยก็คือ ถ้ามีคนเขาเอาน้ำทะเลไปไล่สาดผู้ใช้พลังพิเศษจากผลไม้ปีศาจเนี่ยพวกเขาจะหมดแรงไหม โอเคครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้แล้วก็ลองไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่า เริ่มจากคำถามแรกนะครับ กับคำถามที่ว่าถ้ามนุษย์เงือกเขากินผลไม้ปีศาจเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง เขายังสามารถว่ายน้ำได้ไหม ก็ต้องตอบเลยนะครับว่าไม่ มนุษย์เงือกที่กินผลไม้ปีศาจเข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็ไม่สามารถว่ายน้ำได้เช่นเดียวกับมนุษย์และก็สัตว์ทั่วๆไปนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าเขาจะได้เปรียบคนเผ่าอื่นอยู่อย่างหนึ่งก็คือ แม้ว่าเขาจะไม่สามารถว่ายน้ำได้แล้วเนี่ย แต่เขาก็ยังคงสามารถหายใจใต้น้ำได้อยู่ดี ซึ่งนั่นก็จะทำให้เขามีชีวิตรอดได้นานกว่าคนทั่วๆไป แต่ถ้าจริงๆผมก็มองว่ามนุษย์เงือกส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเขาเลือกได้เขาก็คงไม่กินผลไม้ปีศาจกันหรอกครับ เพราะมันจะดูเสียชาติเกิดหน่อยๆที่เกิดมาเป็นมนุษย์เงือกแต่ดันว่ายน้ำไม่ได้ซะอย่างนั้น แต่ถ้าถามว่าแล้วมันมีไหมตัวละครที่เขาเป็นมนุษย์เงือกแต่เขาดันเสอะไปกินผลไม้ปีศาจเฉยเลย ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่ามันมี ซึ่งนั่นก็คือพี่แจ็คภัยแห่งภาระ เอ้ย พี่แจ็คภัยแล้งนั่นเอง ซึ่งอันที่จริงแล้วตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่สามารถตอบคำถามนี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เพราะพี่แกเป็นมนุษย์เงือกที่กินผลไม้ปีศาจเข้าไปแล้วก็ดันไปห้าวกับช้างสุนิชา ซึ่งนั่นทำให้พี่แกเนี่ยโดนสุนิชาหัวทีเดียวลงไปกองที่ใต้ทะเลเลย แต่ถึงแม้ว่าแจ็คเขาจะไม่สามารถว่ายน้ำขึ้นมาเองได้เพราะว่าเขาหมดแรงนะครับ แต่ด้วยการที่เขาเป็นมนุษย์เงือกนั่นจึงทำให้เขาสามารถหายใจใต้น้ำได้ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็กลายเป็นภัยแห่งภาระอย่างที่ควีนบอกไม่มีผิด ต้องลำบากให้ชาวบ้านเขามาช่วยอีก เรียกได้ว่างานไม่หาหาแต่เรื่องจริงตัวนี้ มาต่อที่คำถามที่สองนะครับ กับคำถามที่ว่านอกจากน้ำทะเลแล้วเนี่ยผู้ใช้พลังพิเศษจากผลไม้ปีศาจเขาแพ้น้ำอื่นๆกันบ้างไหม ซึ่งแน่นอนว่าที่มันเกิดคำถามนี้ขึ้นมาเนี่ยครับมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลย เพราะว่าในเนื้อเรื่องเขามักจะบอกว่าผู้ใช้พลังพิเศษจากผลไม้ปีศาจเนี่ยจะถูกน้ำทะเลเกลียด จึงทำให้บางคนก็อาจจะตีความไปว่าอ๋องั้นถ้าเป็นน้ำจืดก็ไม่เป็นไรอะดิก็สามารถว่ายน้ำได้ตามปกติ แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เพราะจาก เอส บี เอส เล่มที่ สี่สิบเอ็ด เนี่ยอาจารย์โอดาเขาได้มีการตอบไว้ประมาณว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้ใช้พลังพิเศษจากผลไม้ปีศาจเขาแพ้ทุกน้ำเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำทะเลน้ำจืดน้ำเค็มแม่น้ำลำธารหรือแม้กระทั่งน้ำในอ่างก็ตามก็คือแพ้หมด แต่เงื่อนไขในการแพ้ของเขาก็คือเขาต้องจมลงไปทั้งตัวเท่านั้น หากเขาจมแค่ครึ่งตัวหรือว่าจมแค่อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งในร่างกายเนี่ยอาการมันก็จะเบาลงตามลำดับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันเป็นแค่น้ำกระเด็นใส่หรือว่าเป็นแค่น้ำฝนอะไรทำนองเนี่ยก็แทบจะไม่มีผลอะไรกับเขาเลย ดังนั้นหากผู้ใช้พลังพิเศษจากผลไม้ปีศาจเขาอาบน้ำเนี่ยเขาจะต้องแช่ร่างกายตัวเองไปแค่ครึ่งตัวเท่านั้น หากเขาเผลอไปแช่แบบทั้งตัวแบบมิดหัวอย่างเงี้ยพวกเขาก็จะหมดแรงและขาดอากาศหายใจตายไปในที่สุด แล้วก็มาต่อที่คำถามสุดท้ายนะครับกับคำถามที่ว่าถ้ามีคนเขาเอาน้ำทะเลไปไล่สาดผู้ใช้พลังพิเศษจากผลไม้ปีศาจเนี่ยพวกเขาจะหมดแรงไหม ก็คือถ้าอ้างอิงจากข้อมูลที่ผมตอบไปในคำถามที่สองเนี่ยเราก็จะรู้ได้เลยว่าถ้าแค่เอาน้ำทะเลมาไล่สาดเนี่ยผู้ใช้พลังพิเศษจากผลไม้ปีศาจเขาไม่หมดแรงอย่างแน่นอน คือถ้ามีใครเขาอยากทำจริงๆนะครับเขาต้องเอาน้ำใส่ถังใหญ่ๆไว้ แล้วก็ผู้ใช้พลังพิเศษจากผลไม้ปีศาจเนี่ยยัดใส่เข้าไปเขาถึงจะหมดแรง ซึ่งในแง่ความเป็นจริงมันทำไม่ได้อยู่แล้วครับหรือถ้าจริงๆนะครับถ้าสมมติว่าการเอาน้ำทะเลไปไล่สาดผู้ใช้พลังพิเศษจากผลไม้ปีศาจแล้วทำให้พวกเขาสามารถหมดแรงได้จริงๆจากที่วันพีชเป็นการ์ตูนแนวผจญภัยก็จะกลายเป็นการ์ตูนแก๊กไปในที่สุด คิดสภาพดูนะครับสู้ไม่ได้น้ำทะเลไล่สาดสู้ไม่ได้น้ำทะเลไล่สาดรับรองเปียกกันทั้งเรื่องโอเคครับแล้วก็มาสรุปกันนะครับก็คือมนุษย์เงือกเนี่ยสามารถกินผลไม้ปีศาจได้และเมื่อกินเข้าไปแล้วเนี่ยเขาสามารถหายใจใต้น้ำได้ตามปกติ แต่ว่าเขาจะไม่สามารถว่ายน้ำได้เพราะว่าเขาหมดแรงเหมือนคนทั่วๆไป และผู้ใช้พลังพิเศษจากผลไม้ปีศาจเนี่ยก็คือเขาจะแพ้ทุกน้ำเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำทะเลน้ำจืดน้ำเค็มแม่น้ำลำธารหรือแม้กระทั่งน้ำในอ่างก็ตาม เพียงแต่ว่าการแพ้ของเขาเนี่ยก็คือเขาจะต้องจมลงไปทั้งตัวเท่านั้น ถ้าจมแค่ครึ่งตัวหรือว่าจมแค่แขนขาเนี่ยอาการมันก็จะเบาลงตามลำดับ นอกจากนี้หากมีใครเขาทะลึ่งเอาน้ำทะเลไปไล่สาดผู้ใช้พลังพิเศษจากผลไม้ปีศาจเนี่ยนอกจากจะไม่ทำให้เขาหมดแรงแล้วก็อาจจะโดนเขาอัดกลับมาด้วย และในกรณีฝนตกก็เช่นเดียวกันเลยครับก็ไม่ได้ทำให้ผู้ใช้พลังผลปีศาจเขาหมดแรงแต่อย่างใด ก็จบกันไปแล้วนะครับกับหัวข้อมนุษย์เงือกกินผลปีศาจแล้วว่ายน้ำได้ไหม และผู้ใช้พลังพิเศษจากผลไม้ปีศาจเนี่ยเขาแพ้น้ำอะไรกันบ้าง และนอกจากสามคำถามที่ผมได้ตอบไปเนี่ยจริงๆแล้วกฎพื้นฐานของพลังผลปีศาจก็ยังมีอีกเยอะเลยนะ ซึ่งสำหรับใครที่ยังงงหรือว่าสงสัยตรงไหนเนี่ยก็ยังสามารถถามเข้ามาได้เรื่อยๆเลย และผมก็จะพยายามตอบให้ได้มากที่สุดเท่าที่ผมรู้ และก็เช่นเคยครับหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หรือหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถเมนพูดคุยกันไว้ได้เลยสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจ ส่วนผมต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ